สวัสดีครับพี่น้อง มา มาพี่น้องมา มื้อนี้สิมากิน เฮ็ดกินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวยามแลง กบแห้ง กบแห้งพี่น้อง ผู้ใดที่บ่กินก็ขออภัยนำเด้อพี่น้อง กบเขียด เขียดทอด ข้าพเจ้ามักกินนะพี่น้อง มันกรอบๆ หมู่เพิ่นกำลังตำบักถั่วอยู่พี่น้อง ตำบักถั่วทอดเขียด ทอดกบแห้ง มีหลายอย่าง เดี๋ยวพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นฝากมาให้กินพี่น้อง ฝากมาจากบ้าน จะเป็นปลาแห้ง มีปลาแห้ง มีบักข่อ มีบักส้มหม้อพี่น้อง แล้วก็ตำแจ่วมานำ แจ่ว ข้าวเหนียวพร้อม โอ้ ข้าวเหนียวตากลมแห้งหมดแล้ว ข้าวเหนียวใส่กะละมังอย่างดีพี่น้อง มา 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 พริก พริกมาจากบ้าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกเอง เพิ่นฝากมาให้กิน มะนาวนำพร้อม มะนาวนำพร้อม บอก โอ้ เต็มกระซ้ำ มีหน่อไม้ มีบักนาว มีเขียดแห้ง ปลาแห้ง ของแห้งๆ พี่น้อง เพราะว่ามันเอามาทางไกล 700-800 โลก็ซ่านสิมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะ ย่านมันเน่า ย่านมันเสีย ก็เลยเอาแต่ของแห้งมา ผู้เพิ่นเอามา เพิ่นเอามาให้ส่งซื่อ เพิ่นบ่ได้มากินนำ เพิ่นอยู่ไกลพี่น้อง ขอบใจเพิ่นหลายๆ เพิ่นเอามาหาส่งฮอดห้องเลย เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ กันแต่เพิ่นอยู่ไกล เออ ถ่ายบรรยากาศให้คนตำ มีมันนำพร้อมพี่น้อง มันเอามาไว้เฮ็ดของหวาน คนตำหน้าตาหล่อ
มีคนอยากอยู่บ่
เออ แม่น หน่อไม้ นี่ก็หน่อไม้ หน่อไม้เป็นถุงเต็มอยู่ มื้อเช้านี่ก็ถ่ายให้เบิ่งรอบหนึ่ง แต่ว่ามันบ่แจ้งเท่ารอบนี้ รอบนี้คือรอบกินเลย นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศของฝากมาจากบ้าน มากินนำกันแซ่บๆ ข้าวเหนียว ปั้นบักใหญ่พี่น้อง กินกับกบแห้ง หรือว่าอั่วกบก็มีเด้อพี่น้อง อั่วกบ ผู้ใดเคยกินแหน่อั่วกบ นี่ พี่น้อง แซ่บพี่น้อง โอ้ แซ่บ พริกพี่น้อง พริกพี่น้อง แซ่บ บักพริกพ่อใหญ่ก็เผ็ดคักพี่น้อง โอ้ หน่วยแรกออกหู หน่วยที่สองออกตา สุดยอด เห็นบ่พี่น้อง แซ่บเลย บักถั่วตำมาให้แล้ว ข้อยกินก่อน เพราะว่ามันแซ่บ อดใจบ่ไหว แซ่บครับ